มาครับ มื้อนี้ค่ำแน่จักหน่อย เมนูตำหัวไชเท้ากับแครอท อาหารเย็น ง่ายๆ มีผักสลัดแก้วด้วย โอ้ บ้านเฮาไซบุรี ไซบุรีมีสลัดแก้ว อันนี้หมูยอ หมูยอห่อ อันนี้ผลงานเมีย ข้าวชุบไข่ทอด แซ่บ อันนี้เส้นลวก ลวกแล้วก็ไปรวนใส่กระเทียมเจียว หอม ลองเฮ็ดเบิ่งครับ แซ่บ รับรอง เส้นหมี่ลวกใส่กระเทียมเจียวนี่หอม หอมมาก แล้วกินก็แซ่บ ใส่หมูยอเข้าไป ใส่ข้าวทอดเข้าไป ข้าวทอดชุบแป้ง เอ้ย ชุบไข่ ข้าวชุบแป้ง เอ้ย ชุบไข่ทอด <laughs> ว่าพี่ว่าถืก ค่ำๆ หน่อย ตำหัวไชเท้า และแครอท ห่อผักสลัดแก้ว อื้อหือ อื้อหือ ข้าวเหนียวชุบไข่ทอด แซ่บๆ สลัดแก้วบ้านไชยบุรีมีขายแล้วครับเด้อ บ้านผู้ช่วยดิด หมู่หนึ่งไซบุรี หมูยอ ข้าวทอด เส้น ซึ่งรวนกับ กระเทียมเจียว มีกลิ่นหอม มาตัดกับ ตำหยังก็ได้ครับ ตำมะฮุ่งธรรมดานี่ก็ได้ อันนี้ผมตำแครอทกับหัวไชเท้า เคยตำมาเทื่อนึงแล้วมันประทับใจ ก็เลยเฮ็ด อีกเทื่อนึง ห่อกับสลัด แล้วก็โมม ใส่ปาก มันแซ่บอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย <coughs> สลัดแก้วนี่ผมว่ามันเป็นมิติใหม่ของการ ปลูกผักสลัด แต่ก่อนเราบ่เคย ได้กิน ผักสลัดแก้ว มันกรอบ อันนี้เส้นหมี่ธรรมดาครับ เส้นหมี่ที่ขายทั่วไปตามร้านค้าทั่วไป แต่ว่าเอาไปรวนกับ กระเทียมเจียว ลวกเสร็จแล้วก็ไป รวนใส่กระเทียมเจียว ผมว่ามันได้รสชาติอีกแบบหนึ่งมันได้กลิ่นหอม ของกระเทียมเจียวแล้วก็ได้รสชาติได้ สารอาหารจากคาร์โบไฮเดรตจาก เส้นหมี่ เนาะ กินไปก็ได้ สารอาหารครบอยู่ ตำแครอท กับ ตำหัวไชเท้ามื้อนี้บ่แม่นตำบักหุ่งเด้ เมียเป็นคนเฮ็ด แซ่บ แซ่บจน <coughs> ถึงเป็นระดับเป็นแม่ค้าได้แล้วเปิดร้านอาหารได้ เมนูนี้นะ ผักสลัดแก้วมีผล ให้ชูโรง หมูยอนี่แทนเนื้อสัตว์ แทนหมูรวนแทน อย่างอื่น ข้าวชุบแป้งทอดเอ้ย ชุบ ไข่ทอด ก็ช่วย เส้น ได้ความหอมจาก กระเทียมเจียว และได้รสชาติที่ครบเครื่องกับตำต่างๆ ถ้าพี่น้องอยาก ไปตำบักหุ่งซื่อๆก็ได้ครับ แต่ว่า วันนี้ผมตำ หัวไชเท้ากับแครอท ซึ่งมันกินได้ อันไหนแซ่บกะกิน บ่ต้องเว้าหลาย ยัด <laughs> มะเขือเทศครับ <coughs> มะเขือเทศ แซ่บ เขาว่ากินมะเขือเทศแล้วจะผิวดี เพิ่นว่าดอกว่า โบราณเพิ่นเว้า ก็เลยต้องเร่งกินจักหน่อย เพราะเฒ่าแล้ว <laughs> อายุเริ่มแตะเลข 5 แล้ว ผิวเริ่มบ่อยากดีปานใดแล้ว กินเข้าไป ที่สำคัญ ความสุขในการกิน บางคนก็บ่ค่อยได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ ก็ไปให้ความสำคัญเรื่องอย่างอื่น อย่างเช่น บางคนก็อยากซื้อรถหรู บางคนอยากมีบ้านมีเฮือน บางคนอยากมีอำนาจ <coughs> ซึ่งอันนี้ก็อีกคนละเรื่องเด้อครับ วัตถุประสงค์การเฮ็ดคลิป <laughs> แล้วแต่เพิ่นครับ ผมเฮ็ดคลิปกินขึ้นมาเพื่ออยากให้มีคนติดตามในเรื่องของความอรรถรสในการกินของผม ซึ่งมันแซ่บอีหลี ซึ่งมันอธิบายไปตามคำเว้าก็บ่ได้ ให้ผู้ใดอยาก โอ้ แซ่บแฮงจนโทรศัพท์ตก เอา ไฟก็เสียแล้ว เอา ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ